สวัสดีครับ คลิปนี้มาดูถังปั่นแล้วก็ไม้ถูพื้นแบบที่มีแป้นเหยียบนะครับ ผมเคยรีวิวแบบนี้ไปแล้ว สอง ตัวนะครับ ก็ซื้อมาใช้หลายบ้าน ซื้อมาให้ญาติด้วย ตัวนี้ซื้อมาใช้เองนะครับ ก็เลือกจากราคานะ ตัวนี้เป็นยี่ห้อ SKG รุ่น SK หกหกสามสอง นะครับ เลือกอยู่นานก็อยากได้แบบที่มีแป้นเหยียบ แล้วก็ถือโอกาสที่จะเอามารีวิวให้ชมด้วย เผื่อหลายๆท่านอยากได้สินค้านะครับ แต่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเห็นรีวิวบอกว่า เอ๊ะ ด้านล่างมันมีตัวแกนหมุนไม่ถึงถังปั่นน้ำนะครับ ถังล้างฝุ่นนะ ก็ซื้อมาใช้ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็เห็นราคาถูกดีราคา ห้าร้อย บาทเท่านั้นเอง ลองกดเข้าไปดูตามลิงก์ที่ผมให้นะครับ เผื่อจะสนใจ ผมซื้อมาใช้เองก็คิดว่ารับได้กับราคานี้ แต่ไม่แน่ใจว่าจะได้อุปกรณ์มากน้อยแค่ไหนนะครับ มาแล้ว โอ้โห สีเขียว สวยดีนะครับ อ่า มีหูหิ้วนะ มาแล้วโหดูกองแกงดีเหมือนกันนะ อันนี้ต้อง ต้อง ต้องบอกความจริงนะครับ ไม่ได้แข็งแรงเนี่ย ดูนะ เนี่ยครับ เนี่ย ก็เป็นหูหิ้วแหละ แต่ว่าไม่เป็นไร โอเคอยู่นะครับ เดี๋ยวลองมาดูส่วนอื่น ส่วนตัวก้านนะครับ ให้มาเพียงเท่านี้ ด้านหลังตัวนี้เอาไว้แขวนนะครับ ส่วนตรงนี้เป็นจุดหมุน อ่ะ หมุนออกก่อนนิดนึง ตัวนี้หมุนได้นะครับ อ่า ไม่เชิงหมุนได้ ก็หมุนเพื่อเลื่อนออกนี่แหละครับ เลื่อนออก แล้วถ้าเกิดเราสวมเข้าไปแล้ว สวมเข้าไปแล้ว เราก็เลื่อนเข้านิดนึง อ่า เนี่ยนะครับ มันจะเป็นเลื่อนออกนิดนึง พอสวมเข้าไปแล้วก็ดันแน่นๆ เขาจะรัดแน่น อ่า นี่นะ เป็นแค่ต่อความยาวเท่านั้นเองนะครับ ส่วนตรงนี้ปลดล็อกได้ ถ้าเกิดล็อกไว้จะไม่หมุน แต่ถ้าเกิดว่าเราคลายออกมาแบบนี้ เขาจะมีหมุนได้ เพื่อเอาไว้กระแทกนะครับ เนี่ย กระแทกมันจะหมุน เนี่ย พอกระแทกจะหมุน อ่า นี่นะครับ ประมาณนี้นะ มาดูตัวนี้ อ่า นี่นะครับ ก็เหมือนเหมือนทั่วๆไปนะ เราก็ล็อกไว้ก่อน เนี่ย ล็อกไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ตัวนี้หมุน แล้วก็ใส่เข้าไป แน่นๆ จากนั้นก็หมุน เนี่ย หมุนตัวนี้เพื่อล็อกเอาไว้ โอ้ โอเค ล็อกแน่นได้ เนี่ย แน่นแล้วครับ เราก็คลายล็อกข้างบนนี้ ก็จะกลายเป็นว่าเราใช้วิธีกระแทกนะครับ โอเคนี่นะครับ อ่าดูดูตามนะเนี่ยนะครับ กระแทกมันจะหมุนเนี่ย กระแทกโอเค ส่วนตัวนี้ ผ้า ผ้าเอ ผ้าไม่ค่อยซับน้ำเท่าไหร่แต่ก็อยู่ในระดับรับได้โอเคราคาห้าร้อย นะครับ ให้ผ้ามาสองผืน ด้านล่างอ่านี่นะผ้ามาสองผืน แล้วก็มีใบรับประกันด้วยนะครับ รับประกันหนึ่งปี โอ้โหกล้าให้รับประกันหนึ่งปีจะไหวไหมเนี่ย นี่นะครับ ก็สามารถที่จะส่งไปหาบริษัทเขาได้นะ แต่เขาก็จะมีเงื่อนไขอยู่นะครับว่า บริการซ่อมเท่าไหร่ยังไงบ้างนี่นะครับลองอ่านดู ขอข้ามแล้วกันประกันหนึ่งปีนะครับ แล้วก็ตรงนี้ เป็นการประกอบใช้งานหมุนยังไงหมุนท่าไหนนะครับ ลองมาดูตัวถังปั่นบ้าง โอ้โหเบาหวิวเลยนะครับอ๋อเนี่ยครับด้านล่างจะเป็นแบบนี้ คือบริเวณเนี้ยจะไม่มีก้านเหมือนทั่วๆไปเหมือนตัวที่ผมเคยรีวิวซึ่งถ้าเหยียบเนี่ยมันจะไปเหยียบฝั่งตัวล้างฝุ่นด้วยแต่ตัวนี้ไม่มีตัวนี้ไม่มีตัวเหยียบฝั่งล้างฝุ่นจะเป็นการกระแทกฝั่งนี้ แล้วก็ พวกเฟืองพวกการเหยียบจะเป็นปั่นแห้งมากกว่านะครับ บริเวณนี้นะ ก็จะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวผมใส่ ตัวผ้าก่อนผ้าแบบนี้ อ่ากดกดก็ได้หรือจะเหยียบก็ได้นะผมกดใส่ก่อนปกติผมเหยียบนะครับ อ่าโอเค เนี่ย บริเวณนี้ ลองดูบริเวณนี้บริเวณนี้ที่เป็นช่องเหมือนจะสี่เหลี่ยมนะครับก็จะเข้าช่องตรงนั้นพอดีด้านใน เนี่ยพอลงล็อกก็หมุน เนี่ย ได้อยู่โอ้ได้อยู่ได้อยู่ไม่แรงมากไม่หนักมาก แต่ก็แอบหนักนิดนึงนะครับ ได้กล้ามแขน โอเคประมาณนี้นะผมว่าไหวอยู่แต่ก็จะสู้แบบที่เหยียบไม่ได้ นะครับ ส่วนฝั่งนี้ล่ะ ฝั่งนี้ ขออนุญาตนะครับ ฝั่งนี้ โอ้ เหมือนจะมีความฝืดก้องแก๊งนิดหน่อย สมราคา ต้องใส่น้ำนะบริเวณด้านในควรจะต้องใส่น้ำนะครับเพราะว่ามันจะลื่นนิดนึง บริเวณนี้น่าจะเป็นใส่ขวด แชมพูใส่ ขวดน้ำยาอะไรประมาณตัวปั๊มนะครับเหมือนก๊อปปี้ตัวแพงมาแต่ว่าไม่มีขวดมาให้นะ ไม่มีหมดแล้ว มีที่ปล่อยน้ำอยู่ด้านข้างด้านขวา อันนี้สามารถที่จะปล่อยน้ำออกมาได้ อ่า ประมาณนี้นะครับ ปล่อยน้ำทิ้งได้ เพราะว่าบางทีแม่บ้านใช้งานแล้วมันจะหนักนะครับ โอเคอยู่ตรงนี้ ส่วนด้านล่างไม่มีการลื่น โห ไม่น่ามันลื่นมาก เนี่ยครับ ด้านล่างไม่มีการลื่น แต่มีเฟืองอยู่ตรงนี้ ด้านซ้ายมีสติ๊กเกอร์ติดอยู่ มีหูหิ้ว อยู่ตรงนี้หิ้วได้ โอเคนะครับ ส่วนอันนี้ล่ะ โอ้ ประมาณนี้ ถือว่าอยู่ในระดับพอใช้แล้วกันนะครับ ก็ออกแบบมาได้ดีนะครับ อายุการใช้งานก็ไม่แน่เหมือนกัน ต้องลองใช้ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวผมพังเมื่อไหร่ เดี๋ยวผมมาคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ บริเวณก้านเหยียบเป็นพลาสติกหมด ไม่มีสแตนเลสเลยนี่นะครับ ก็โอเคประมาณนี้ แต่ว่ามีก้านนะ ปกติต้องมี Anti Runback เฟือง เดี๋ยวผมลองแกะให้ดูมีน็อตอยู่ทั้งหมดสี่ตัวนะครับ ก็ลองแกะ อ๋อ โอเค มาละครับ ด้านในก็จะเป็นแบบนี้ วัสดุดูนิดนึง เนี่ย ฟังเสียงนะครับ บางๆแค่นั้นเอง โอ้โห บางมาก เฟืองจะอยู่ใต้ตรงนี้นะครับ จะมีแง่งตรงนี้อยู่นะ ก็แงะเลย อ่า มาแล้วครับ ตรงนี้มีเดือยอยู่ตรงนี้นะ งัดแล้วก็ดึงขึ้นมา ง่ายๆเลย ด้านในจะมีเฟืองอยู่หนึ่งตัว เป็นเฟืองขนาดเล็กนะครับ อ่า มาแล้ว เทียบเฟืองกับเฟืองที่ผมเคยรีวิวแล้วผมซื้อมาใช้ก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับ ตัวที่มีโค้ดนี่นะครับ ตัวที่มีโค้ดตัวนี้นะ ตัวนี้ไม่มี โอ้โห คนละเรื่องกันเลยนะครับ ดูท่าทางจะไม่แข็งแรง เดี๋ยวผมจะลองใส่ตัวนี้เข้าไปดูว่ามันจะใช้งานได้ไหม เนี่ยครับ ใส่ไปแล้ว ตัวนี้เป็นตัวใหม่นะครับประกอบกับเสร็จแล้วครับอ๋อ ไม่ได้นะครับ เป็นเฟืองขาวไม่ได้ เฟืองสีขาวใช้ไม่ได้ครับ ลองเปลี่ยนเป็นเฟืองสีดำ เรียบร้อย โอเค ได้ครับ จะต้องเป็นเฟืองสีดำนะครับ สำหรับเฟืองที่มากับตัวเครื่องจะเป็นสีออกหม่นหม่น ประมาณนี้ใสๆนะครับ ตัวขาวนี้ใช้ไม่ได้ จะต้องเป็นเฟืองสีดำนะ แต่ก็โอเค เรามีเฟืองสำรองละ เราก็ใช้งานสบายๆนะครับ โอ้ หนักหนักหนัก โอ้ ผมว่าไม่ไหว โอ้โห อันนี้นะครับ ผมว่ามันหนักเกินไปนะ แล้วก็ ขออนุญาตอีกครั้ง โอ้โอเค ฝั่งปั่นแห้งดีอยู่นะครับ ถ้าเหยียบกลางๆพอดีพอดีก็ใช้ได้นะ แต่ฝั่งเปียกเนี่ย ฝั่งล้างฝุ่นเนี่ยผมว่า มันไม่ไหวจริงๆอ่ะ มันหนักอ่ะ ก่อนอื่นอย่าลืมปลดล็อกตัวนี้ด้วยนะครับ ถ้าล็อกอยู่มันจะกระแทกไม่ได้ อย่างนี้นะ ถ้าล็อกอยู่มันจะกระแทกไม่ได้ ต้องปลดล็อกด้วย อือหือ นี่เหรอครับ ประมาณนี้แหละ ส่วน ฝั่งแห้งเนี่ยโอเคใช้ได้ ดีเลยแหละนะครับ โอเคใช้ได้ ถามว่าแนะนำไหมอืมถ้าเกิดใครคิดว่ารับการกระแทกฝั่งล้างฝุ่นได้ก็โอเคครับ เพราะว่ามันเหนื่อยนะครับ มันหนัก แต่ถ้าเกิดเทียบกันแล้ว ถ้าเกิดคุณจะซื้อแบบที่เอาไว้กระแทกอย่างเดียวทั้งฝั่งล้างฝุ่น ทั้งฝั่งที่เป็นปั่นแห้ง แบบนี้จะดีกว่านะครับ ราคาใกล้เคียงกัน ห้าร้อย บาท แพงขึ้นอีกร้อยกว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ ก็เอามาไว้ใช้ที่บ้านขำๆ แต่ถ้าเกิดว่าสามารถจ่ายไหวก็ผมว่าแนะนำไปเล่นยี่ห้อดังดีกว่านะครับ ยี่ห้อ Swash หรืออื่นๆก็ได้นะ ลองสังเกตดู ถามว่าหลายๆคนบอกว่าไม่ค่อยดูดฝุ่น แต่จริงๆผมว่าโอเคอยู่นะ เนี่ย ถือว่าถูรอบเดียวก็สะอาดนะครับ ใช้ได้ ลองมาดูข้างล่าง อ๋อ โอเค มันจะมีความเปียกๆอยู่นิดหน่อย นิดนึงนะครับ เนื่องจากว่าผ้าเป็นแบบนี้ จะเทียบกับ Swash แล้วก็ด้อยคุณภาพ กว่าครึ่งนึงนะครับ ผมมองว่าอย่างนั้นสำหรับตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่สามารถที่จะตอบโจทย์ในการเหยียบได้ เป็นรุ่นที่เหยียบได้แล้วราคาถูกที่สุดในตลาดที่ผมหามานะครับ ถามว่าจะลำบากตรงไหน ทุกอย่างโอเคหมด จะเหลือแค่ล้างเปียกแค่นั้นแหละ ล้างฝุ่นแค่นั้นแหละที่อาจจะต้องใช้แรงนิดนึงนะครับ ทุกอย่างโอเค ก้องแก๊งแต่ก็มีความเหนียวอยู่นะ ผมมองว่ามีความเหนียวใช้ได้ระดับหนึ่งนะครับ แต่ก็พยายามอย่าให้ตากแดดเยอะ พลาสติกบางๆ ตากแดดอาจจะกรอบได้นะครับ ก็เป็นตัวเลือกที่ ไอ ที ประจำบ้านซื้อมาใช้แล้วก็หวังจะเอามารีวิวเผื่อจะเป็นประโยชน์นะครับ ปกติแล้วถังปั่นพวกนี้นะครับ เวลาเสียก็จะมีเสียเรื่องตัวถังใช้นานๆก็จะมีผุมีแตกนะครับ แต่ก่อนอื่นตัวที่จะไปก่อนก็คือหลังๆเนี่ยเวลาคนใช้งานใช้ไม่ระวังเนื่องจากว่ามองว่าสามารถเปลี่ยนเฟืองได้ ผมก็ทำเรื่องเปลี่ยนเฟืองไว้ให้แล้วนะครับ เฟืองที่มีขายในท้องตลาดจะมีอยู่ทั้งหมด สองถึงสาม รุ่นนะครับ ตัวนี้ที่เป็นสีออกเทาๆนี่นะครับ จะเป็นเฟืองที่มากับเครื่องนะครับ SKG ตัวนี้ ส่วนตัวนี้ก็คือเป็นตัวทดแทน สอง ตัวนี้จะใช้ด้วยกันได้หมุนทางเดียวกัน แต่ตัวสีขาวเนี่ยเป็นของ swash นะครับ ถ้าเกิดใครซื้อมาใช้แล้วก็พังก็แนะนำตัวทดแทนตัวสีดำตัวนี้ซื้อมาแทนได้เลยนะครับ น่าจะตัวละร้อยเท่านั้นเองนะครับ ก็สามารถที่จะใช้เหยียบกระแทกอะไรพวกนี้ได้ แต่ก็จริงๆแล้วก็ระวังนิดนึงนะครับ สามารถที่จะเซฟแล้วก็ยืดระยะเวลาได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็มาเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ